เลยอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่ไปปล่อยทำเขา อือหือเอานุกโอ้โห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  ดวง
นั่นหาร่างไข่อะดิ
เดี๋ยวมันกัดหน้า นก
นึกว่าตุ๊กแกทอง
ไม่เอาแล้วแม่ไปปล่อยแม่จะไปปล่อย แม่ไปปล่อย ดูดำ แม่จะไปปล่อยก่อน จะไปปล่อยในบึง ไม่เอาลูกพอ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  พอ พอก่อน ไปเลยลูก ไปเลย ลงน้ำไป ลงน้ำไป ไปเลยบุ๋ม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 ไปแล้วบ๊ายบาย ไปแล้วลูก เขาไปแล้ว เขาไปแล้วบ๊ายบายเขาไปแล้วไปเถอะเข้าบ้านเร็วหมา หมาเร็วเข้าบ้านกัน มาเร็วเร็ว